ฟ้าหลังฝนมักงดงามเสมอ ความรู้สึกที่เรากำลังฝ่าพายุฝน ด้วยการเริงระบำ ท่ามกลาง สายฝน ท่ามกลางสายลมที่มันกำลัง ถาโถมโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อถึงเวลาที่เราต้องเผชิญกับ กับทางเลือกใหม่ เมื่อเราต้องเผชิญกับบททดสอบของชีวิตที่กำลัง ถาโถม โหมอย่างรุนแรงโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงเราจะใช้ชีวิตเยี่ยงไร เราจะใช้ชีวิตท่ามกลางพายุฝนแบบไหน หลบซ่อนพายุฝนด้วยความหวาดกลัว หรือจะออกมาเผชิญกับบททดสอบนั้นด้วยการเริงระบำท่ามกลางพายุฝน นี่คือความรู้สึก ที่เราทุกคนต้องค้นพบ ความหมายของชีวิต และการปลดล็อกตัวเองได้ ด้วยสติปัญญาอย่างแท้จริง ให้กำลังใจทุกๆคนครับ